คิดถึง นงครานจะอยู่แห่งใด สามวัยเธอจากไปแสนไกล โอ้ใจเอ๋ยอาวรณ์ฝาก
สวัสดีครับพบกับผม HiRocK นะครับ ก็ วันนี้เราจะมา เปิดแพ็คแลกเชลนะฮะอันนี้150 บาท <coughs> หายไปนานนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูอย่าลืม ฝากกด Subscribe Channel YouTube และกดไลค์เพจของคลับให้ด้วยนะครับ เปิดนี้ 20 อัน แพ็คเงินแพ็คเงิน ก็ผมก็ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะ โอเค เปิดจากนี่ก่อนแล้วกัน LP ใช้ได้ โอ้ ดูรวมๆแล้ว แลกเชลครั้งนี้น่าจะคุ้มนะ คุ้มมากเลย ก็ใครที่อยากแลกก็ลองไปแลกดู 150 บาท โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตาม Channel YouTube ของผมด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะเอามา อัปเดตให้ดูกันอีกที ขอบคุณครับ